แต่ก็ตกลงองค์นี้แล้วกัน
ได้พี่เก่งได้ครับ เอาไม้เลือกก่อนเผื่อถูกใจองค์ไหนก็เลือกไปได้เลย สวัสดีครับ
น้องเขามาแล้วนะครับหลายคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันดีนะครับ
โดนแน่เลยวันนี้
<laughs> ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของสายเลยใจผมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะน่าจะเป็นอันดับที่สองของสายนะครับเป็นรองแต่ลูกพี่กับคนเดียวแต่ถ้าความหล่อเนี่ยอันดับหนึ่งให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่ต้องไปทำพิเศษแล้วมั้ง
อ่าใช่ต้องพิเศษแล้ว
พอดี ผมมีสององค์ผมกะจะเก็บไว้องค์นึงก็ให้พี่เก่งเลือกก่อน
อ่า โหแจ๋วเลยการขอบคุณมากเลย
อ่าให้พิเศษให้พิเศษให้เลือกก่อนถ้าเกิดถูกใจองค์ไหนก็ ไปเอาองค์นั้นไปไม่ซีเรียส องค์ไหนก็ได้พี่เหมือนกัน
ได้ได้แจ๋วเลย อ้อลืมแนะนำไปนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้จักนะครับน้อง นะชื่อการนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะเป็นเจ้าของแบรนด์กฤษณะพระเครื่องนะครับถือว่าโด่งดังมาก
ร้าน
อ่ะ
ร้านเล็กๆครับ
อ่าครับขอชมเลยนะครับ
ขอเดิน ผมได้เลยครับพี่ เป็นเหรียญ ที่ เขาเรียกว่าทุกคนอยากครอบครอง
ใช่ทุกคนอยากครอบครองวันนี้ผมเลยแคะกระปุกมาไง
โอ้โหถ้ารอบที่แล้วคือแบบว่าถ้าลงเนี่ยแป๊บเดียวหมด
ครับ
ต้องติดต่อพี่เก่งก่อนเพราะว่าหาอยู่หาอยู่
ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยผมบอกไว้ว่าถ้าเจอเมื่อไหร่ให้ส่งมา
อ่าใช่
น้องก็ส่งมาคนแรกเลยยังไม่ได้ลงหน้าเพจเขา
ครับ
ถ้าลงหน้าเพจเขาเนี่ยไม่เกินสิบนาทีหมดแน่นอน
หมดแน่นอน
หมดแน่นอนผมเฝ้าดูพลาดมาหลายองค์แล้ว
แต่แต่ลังเจ้าของเนี่ยคือหมดแล้วซื้อมาหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
อืม รังเดียวกันตลอดเลย
ลังเดียวกันเลยหมดซื้อต้องซื้อให้หมด
ดีเนี่ยผมตัดสินใจถูก
อ๋อ แต่พระเขาไม่ได้ใช้เลย
อืม
อยู่ในกล่องชุดที่แล้วก็ที่ขายไปก็
ใช่ ใช่พระสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่พระสวย
เดิมๆมา
แต่เลขสวยๆเขาขายไปหมดแล้วเหลือแต่เลขสาม
อืม
แต่ตอนนี้เลขอะไรก็ต้องเอาไว้ก่อน
ใช่เรียกอะไรก็ต้องเอาไว้ก่อน
ไม่ค่อยมีของแล้วครับพี่เก่งมีอะไรมาแบ่งไหมครับเนี่ย
วันนี้ไม่มีเลยไม่ได้เอาติดมาเลย
ไม่มีเลยไม่ได้เต็มเลย อันนี้ชุดที่เช่ามาในช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวอยากได้ย่อยๆติดไปดูได้
ก็กะว่า อืม ครับ ตกลงเท่าไหร่
ก็ได้สี่สิบแปดพี่
สี่สิบแปดราคาป้ายสี่สิบแปด
ครับผม
ลดเหลือสี่สิบห้า
องค์ไหนพี่องค์ไหนสรุปชอบองค์ไหน
องค์นี้องค์นี้
องค์นี้ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ด ต่างกันตรงไหน
แทบก็แทบไม่ต่างนะ
อ่ะระดับ
อืมแทบไม่ต่าง อันนี้ร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ก็แทบไม่ต่างเลยอันนี้จะเป็นฟิล์มเดิมๆนะมั้งใช่ไหมการ
อ่าใช่ใช่
อืม
ผิวองค์นี้จะใสกว่ามั้ง
ใสกว่าหน่อยแล้วก็ด้านหลังนิดเดียวต่างกันนิดเดียว
อืม อ๋อหลังอันนี้มันดูแบบ นั่นนั่นนิดนึง
นิดเดียวเอง
สีอะเนาะ
ใช่ ก็
อ่า
อาจจะเป็นที่ซีลด้วยเปล่า
ใช่พี่ซีนนี้เก่าแล้ว
คงไม่ใช่ที่ผิวหรอก
เออใช่ใช่ซีนนี้นานแล้วตั้งแต่ปีห้าเก้าเนาะ
อืม เป็นซีลเดิมๆจากวัดเลย
อาจจะมีนั่นครับพี่ สวยจริงๆอะรุ่นนี้ แต่ก่อนเหรียญละสองหมื่นยังยากคนพี่พี่เก่งทันเนาะ
ใช่สวยจริง พัน
ทัน
สองหมื่น
แต่พี่เก่งเหมือนตอนนั้นที่ รู้จักกันมาหลายปีตอนนั้นจะชอบเครื่องรางมากกว่า
ใช่ตอนนั้นช่วงแรกๆจะเล่นพวกเครื่องราง
อ่า <laughs> พวกพวกเครื่องรางพวกอะไรเนาะ
พอหลังๆมาจะเล่นเหรียญแล้วจะเริ่มมาเหรียญแล้วเครื่องรางก็จะหย่อนลงมาเพราะ
เหรียญละ อ่าเหรียญละ เครื่องรางก็อาจจะแบบ อ่าเลือกที่ชอบรุ่นที่ชอบมากกว่า
ใช่ ช่วงนั้นก็จะซื้อเยอะเครื่องรางจะ
แต่เครื่องรางตอนนั้นก็ยังเบานะพี่เนาะ
เบาเบากว่า
เบากว่าถูกเยอะเลย
ใช่ตอนนั้น
อืม
ชิ้นแรกเลยผมได้หนุมานพระกูฏมา
อ๋อครับ
เลขสองหลักเลขสองหลักได้มาหกพันกว่าบาทเกือบเจ็ดพันประมูล
อืมอันนั้นคือราคาช่วงช่วงแรกไหมหรือว่าที่เราเริ่มเช่า
ที่เริ่มที่เริ่ม
อ๋อที่เริ่ม
ที่เริ่มแต่ตอนนั้นเช่ามาเก็บเช่ามาเก็บ
อืม
ก็ยังเก็บอยู่ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ตอนนี้ก็ไปเท่าไหร่หมื่นกว่า
อืม หมื่นกว่าพี่ถ้าชุดแรกเลขสองหลัก
หมื่นกว่าชุดแรก อ่าเลขสองหลักด้วยหมื่นกว่าต้องมี
หมื่นกว่า แต่ถือว่าเก็บพระหลวงพ่อก็คือมีกำไรซื้อขายก็คือมีกำไรตลอด
ใช่ ใช่มีกำไรตลอด
แต่อยู่ที่เราจะบวกมากบวกน้อยอยู่ที่ทุนเราอีก
ใช่ ใช่อยู่ที่ทุนการบวกของเราจังหวะของเราใช่ยังไงก็มีกินแน่นอน
อ่าอยู่ที่ทุนอยู่ที่จังหวะ ใช่ มีกินแน่นอน
เนี่ย
มีกินตลอด
อ่ะ
<laughs> ใช่สายเราก็จะประมาณ
ครับใช่นะครับอยู่สายนี้มีกินแน่นอนไม่ต้องกลัวอด
ใช่
นะเรารักษาเครดิตทำให้ดีนะยังไงเราก็ไปได้เสมอ
ครับ ไป
ก็เดี๋ยว
ไปได้เรื่อยๆนี่
ใช่ไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวก็ตกลงองค์นี้แล้วกัน
ได้พี่เก่งได้ครับผม เอาไม้เลือกก่อนเผื่อถูกใจองค์ไหนก็เลือกไปได้เลย <laughs> ขอบคุณเช่นกันครับพี่
ต้องขอบคุณการมากๆเลย ลดอีกนิดไหม
รถอีกแล้ว
พันหนึ่ง
อ่ะโอเคพี่
คนกันเอง
ทนกันเองรู้จักกันมานาน
รู้จักกันมานานสี่ห้าปีแล้วรู้จักกันมา
ครับพี่ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการผม แล้วตอนนั้นที่เข้ามานี่ก็คือเหมือนว่า มีคนแนะนำหรือว่าพี่ก็ ได้ยินชื่อหลวงพ่อมายังไง
ที่เข้ามาในสายเนี่ยไม่ได้มีใครแนะนำก็คือได้ยินได้ยินชื่อเริ่มต้นจากการเห็นป้ายเห็นป้ายว่าอ่าวัดเกิดกฐินเปิดให้เช่าบูชารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนู้นผมก็ไป
อืม อ๋อ
search ดูใน Google ไปหาข้อมูลพออ่านข้อมูลอ่านประวัติของท่านอะไรแล้วก็เกิดความศรัทธาเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสก็เริ่มเช่า
อ๋อ อืม ครับ
เช่า ชนะมาร ชนะมารทองแดงตอนนั้นเช่ามาห้าร้อย
อ๋อ แต่ก่อนนั้นหลักร้อย
ใช่หลักร้อยเริ่มต้นเลยชนะมารแล้วก็เสือแซยิดเนี่ยจำได้เลย
เริ่มต้นหลักร้อย แรกๆชุดแรกๆ
ใช่ชุดแรกๆเลยแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับมาเรื่อย
อืม ก็ใช่พี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกเลยอะ ขนาดทุนแบบจากเล็กๆนะ ยังไปทุนเป็นก้อนได้
ใช่ ทำให้โตขึ้นมาได้เติบโตขึ้นมาได้เลย
ใช่ ก็คือได้บารมีของหลวงพ่อรวยด้วย
มีทุนเลย
หลวงพ่อเพียรหลวงพ่อรวยด้วยองค์นี้พี่เก่ง
ใช่
องค์ไหนนะองค์นี้หรือองค์นี้นะ
ตรงนี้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 
องค์นี้ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ลงไปก่อน เรามาซื้อขายกันซื้อขายจริงครับผม อ่าซื้อขายจริง ถ้าถึงรอบหลวงพ่อน่าจะหลักแสน ร้อยกว่าเหรียญเองอะ
อืมใช่ร้อยกว่าเหรียญต้องมี
จากสองหมื่นเราก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะว่าจะมา
จะมาถึงขนาดนี้
ใช่พี่
แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ซุ้มทองคำด้วยใช่ไหมซุ้มทองเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ซุ้มทองคำแล้วก็ลงยาซุ้มหน้าทองคำรุ่นเดียวเท่านั้น
ผมลองคำ ใช่ รุ่นเดียว
ครับ
ไปแล้วกัน เปิดไหมพี่หรือไม่เปิดซุ่มหน่อย <laughs> ซุ่มหน่อยนะเดี๋ยวพี่
ตามใจเลยได้ทั้งนั้นแหละผมอ่ะแล้วแต่การเลย
ได้ไหมดู ได้พี่เดี๋ยว
อืมนั่นแหละ
ได้นะ
แค่นั้น
อ๋อขอบคุณน้อยขอบคุณพี่เก่งด้วยครับ <laughs> ที่แบ่งปันเออที่มาเช่ากันวันนี้นะ
ครับก็ขอบคุณการด้วยเช่นกันที่แบ่งปันกันเสมอ
เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวมีอะไรก็มาอัปเดตกันครับผม
อ่าขอบคุณมากครับการ
ได้พี่